การ์ตูน Lovely Sakura เรื่องสั้นตอนเดียวจบตอนเกิดใหม่เป็นลูกมะพร้าว มามาพวกเอ็งไหนๆมาแล้วเทมา
นี่ไอ้พร้าวฟ้าร้องแว่วแววมาแล้ว เอ็งจะไม่กลับไปเฝ้าสวนเอ็งใช่ไหม
นั่นสิวะเพื่อน ไหนเอ็งบอกว่าเอ็งหวงสวนมะพร้าวเอ็งอย่างกับอะไรดี
โธ่ไอ้จรันไอ้เชิดก็หวงนะสิวะถึงฝนมันจะตกแค่ไหนข้าก็จะลุยไป
เออ งั้นเอ็งก็ไปตอนนี้เลยแล้วกัน เดี๋ยวเนี้ยคนยากคนจนมันล้นเมืองไปหมด เดี๋ยวก็ได้มาลักมะพร้าวหมดสวนหรอก
ไอ้จรันบ้านข้าไกลข้าไม่กลับนะเว้ยข้าว่าข้าจะค้างกับเอ็งนี่ละ
ให้มันได้อย่างนี้สิมาตกอะไรวันนี้วะวันอื่นเห็นแห้งแล้งมาตลอด เอาเวรกรรมลงเม็ดซะแล้วเว้ยแบบนี้ต้องรีบไปหลบใต้สะพานก่อน ประมาทเกินไปที่ไม่ได้ดูพยากรณ์อากาศมาก่อนน่ะดูท่าจะตกหลายชั่วโมงแง่แง่ เอาวะลุยไปต่อไม่รอแล้วนะ ไอ้พวกหัวขโมยมันอาจจะหาโอกาสช่วงเนี้ยมาลักมะพร้าวไป ทุกอย่างมันเกิดขึ้นไวมากสงสัยผมจะบาปหนาผมแทบไม่รู้ตัวเลย ผมไอ้พร้าวที่คืนนั้นกลายเป็นปุ๋ยให้ต้นมะพร้าวไปแล้วตอนนี้เวลาผ่านมานานแค่ไหนก็ยากที่จะคาดเดาได้ เอ๊ะนี่เราฝันเหรอ เฮ้ย นี่พี่ลืมตาแล้วเหรอจ๊ะพี่น่ะเป็นลูกมะพร้าวที่โตที่สุดในต้นนี้แท้ๆขี้เศร้าชะมัด สรุปว่าผมน่ะเกิดใหม่เป็นลูกมะพร้าวครับแบบนี้ก็มีด้วยอ่ะ หลังจากที่ผมผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านฝนมาได้สักพักนี่พี่น้องชาวโคโค่เหมือนมันจะมีอะไรแปลกๆน่ะ
สงสัยพี่คงจะหลุดจากขั้ว ไม่ต้องตกใจไปนะพี่ เดี๋ยวพอพวกผมแก่ ผมก็ร่วงแบบพี่นี่ละ
น้องเอ้ยคงไม่มีอะไรให้พี่ตกใจไปมากกว่านี้อีกแล้ว พี่จ๊ะระวังตัวด้วยนะเดี๋ยวใครเขาจับไปคั้นน้ำกะทิแกงมันจะยุ่ง พี่น่ะไม่เป็นไรหรอกแต่พวกนายอย่าให้ใครมาสอยไปได้ล่ะพี่จะไปดูลาดเลาแถวนี้ก่อน
นี่ก็ผ่านมา2 วันแล้ว พี่ชายคนโตของเราเป็นยังไงบ้างนะ
เรื่องนั้นเราต้องเชื่อใจพี่เขาสิ ดูโน่น เหมือนว่าเราจะได้เพื่อนใหม่นะ เธอน่าจะเป็นมิตร
มะไม่น่าใช่นะ
เดี๋ยวสิคะ ผมสวยจังเลย ลอยได้ด้วย ใช้อะไรน่ะ เฮ้ย ในที่สุดก็ข้ามเขามาได้ ลำบากลำบนเหลือเกิน เจ้าหมานี่นา ลืมไปเลย แต่เรามาที่นี่ก็เพื่อภารกิจสำคัญ ไม่ได้ไม่ได้ ต้องระวังมัน แล้วก็ทำให้สำเร็จ อย่าให้มันรู้ตัว เราต้องทำตัวเหมือนลูกมะพร้าวเข้าไว้ เห็นแล้ว หลังหนึ่ง เป้าหมายที่เรามา สิ่งนั้นละคือสิ่งที่อันตรายต่อลูกมะพร้าวมาก ฉันต้องปกป้องน้องๆ ทุบหมด ไม่สนกระต่ายขูดมะพร้าวใคร หมดทุกครัวเรือนแล้ว หมู่บ้านเนี้ยไกลสวนเราที่สุด เพียงแค่เนี้ยก็คงปลอดภัย เอ นี่กระต่ายขูดมะพร้าวบ้านฉัน มันหายไปไหนวะ
เออว่ะเออว่ะบ้านฉันก็หายเหมือนกันเนี่ย
นี่นวลแล้วบ้านเราล่ะ หายเหมือนเขาหรือเปล่า
เหมือนกัน ละออ แปลกจัง
อ้าวแล้วนั่นเจ้าทองด้วงมันเป็นอะไรของมันน่ะตามไปไหมเผื่อจะเจอหัวขโมยกระต่ายขูดมะพร้าว
โถเอ้ย ทองด้วง มันก็แค่ลูกมะพร้าวแก่ๆลูกหนึ่งไหม เสียเวลา
แย่แล้วมีคนมาที่นี่ในวันนี้พวกเขาจะต้องมาสอยมะพร้าวอย่างพวกเรา
เฮ้ย มาเว้ยมาเว้ยพวกเรา ได้ข่าวว่าเจ้าของสวนเนี่ย มันหายตัวไปนานแล้ว เตรียมกระบุงกระด้งให้พร้อม เราจะสอยมะพร้าวมัน
พวกเรายังเป็นมะพร้าวอ่อนการที่เขาจะมาเฉาะเราเนี่ยเขาจะกินน้ำมะพร้าวกับเนื้อมะพร้าวข้างในแง่
ไม่นะ ฉันยังไม่อยากขิดตอนนี้ แล้วพี่เราล่ะ เขาหายไปอยู่ที่ไหน
เฮ้ย ข้าขอลูกนั้นนะเว้ย
เออเออ รู้แล้ว แต่ข้าว่าลูกนั้นน่าจะน้ำเยอะ
ยุ่งละสิพวกมนุษย์น่ะชี้เลือกพวกเราใหญ่เลย
น้อย ไอ้เจ้าพวกนี้นี่เอง ตั้งแต่สมัยก่อนแล้ว มันชอบมาลักมะพร้าวในสวนเรา เพื่อปกป้องน้องๆ เราจะรับบทผีเจ้าของสวนผู้อาฆาต รักเขาแล้วเขาไม่รัก ก็เลยจะมาลักมะพร้าวข้าแทนอย่างนั้นเหรอ
เฮ้ย แล้วนี่แกจะแรงเพื่อ
เพื่ออะไรเพนก่อน
ยอดไปเลย พี่เราเจ๋งว่ะ ยังไม่โดนจับไปแกง ขอบคุณนะพี่ รอพวกเราก่อนนะ อีกไม่นานพวกเราก็จะแก่แล้วก็ร่วงแบบพี่จ้ะ
ยินดีด้วยน้องๆชาวโคโค่ในที่สุดวันนี้พวกนายก็ร่วงลงมาจากต้นแล้ว แล้วเราจะหนีไปที่ไหนกันดีจ๊ะพี่หนูน่ะยังไม่อยากเป็นกะทิ เอางี้พวกเราน่ะจะลอยน้ำไปเรื่อยๆ ผมกำจัดกระต่ายขูดมะพร้าวไปแล้วก็จริงแต่พวกมนุษย์ก็ยังมีมีดพระมีอีโต้ ผมจะปกป้องน้องๆเอง
นั่นมันลูกมะพร้าวเหมือนกับพวกเราไม่ใช่เหรอที่ลอยน้ำมาน่ะ
เยี่ยมไปเลยเกาะนี้มีชาวโคโค่เหมือนกับพวกเรา ยินดีต้อนรับจ้าพวกเธอคงเป็นเด็กๆที่หนีรอดมาตามน้ำสินะ เกิดใหม่เป็นลูกโอชิเนี่ยต้องชิดซ้ายเลยค่ะพอมาเจอเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างคนทำเนี่ยขำมากๆเลย ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์และถ้าไม่อยากดูคนเดียวกดแชร์ไปให้เพื่อนๆเลยส่วน FC ใหม่ถ้าชอบเมือง Lovely Sakura Subscribe และกระดิ่งช่องเอาไว้นะคะแล้วเจอกันบ๊ายบาย